อีพี่น้องตัวนี้6 ขีดพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกันตอน เที่ยงพี่น้องตอนสวยๆ นี่พาพี่น้องมา หาเลาะยิงปลาอยู่แถวเก่าเนี่ยเลยพี่น้อง มาหาปลาคอ มื้อนี้มีภารกิจได้อพี่น้อง พอดี คุณภรรเมียเพิ่น จะไปยามบ้านซั่น ข้อยก็เลยออกมาหาปลาเพื่อได้ปลาไปต้อน พ่อตากินจักตูจักใดฮู้นะพี่น้องเนาะ เรามาตามลุ้นนำกันจักคราวพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้ปลาไปต้อนพ่อตา ดังที่คาดไว้ผู้ดูบ่ สภาพอากาศมื้อนี้ก็พี่น้อง มีลมเด้อ มีลมแล้วก็แดดหน่อยนึงแล้วก็ มีเมฆหลายพี่น้องมีเมฆหลาย แดดแดบดแด ลมนี่ถือว่าหลายอยู่แต่ก็บ่เป็นปัญหาดอกพี่น้องเพราะว่าหนองนี่มันบ่ค่อยกว้าง วันนี้ปลาบังลมนี่ก็บ่ค่อยเป็นปัญหาดอกพี่น้อง ปัญหามันก็คือแดดนี่แหละถ้าแดดดีนี่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวมาตามลุ้นนำกันจะข้าวพี่น้อง ว่ามื้อนี้จะได้ปลาไป ต้อนคุณพ่อตาหรือบ่ <laughs> พี่น้องลองเบิ่ง เป็นพุทธเสก บ่โดนนะ โมบ่ถือ ออกขวพี่น้อง บัดแรกพลาดเลย โดนโดนพี่น้อง เดี๋ยวละ โดนละโดนละ ขึ้นได้บ่ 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 เบาแท้รู้แล้วกะยังไม่รู้พี่น้อง ยังเห็นเขาเป็นแว่นอยู่ โอ้โหดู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  เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้คือบ่หลุดวะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ไงอยู่พี่น้อง โอ้ครึ่งโลพี่น้อง6 ขีดพี่น้อง เดี๋ยวคอยปลาเบิ่งดีๆนะ อีพี่น้องตัวนี้6 ขีดพี่น้อง ไงเอ่ะ <laughs> เส็ดโจรพี่น้อง แต่ละเต็มแล้วพี่น้องมันๆพี่น้อง เดี๋ยวตามรุ่นน้ำกันอีกจะเข้าครับ ทุกคนพี่น้อง ไปพี่น้อง เมื่อแล้วล่ะมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ยิงปลาไป2 บาทพี่น้อง บาทแรกก็ฟาวบาทที่2ก็ได้มาแต้มหนึ่ง ก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จพี่น้องได้ตัวหนึ่งไปต้อนพ่อตา <laughs> ก็ มันนั่นพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยเห็นปลา มันควายลงอาบบัวก่อนอาบหนองนี่ก่อนแล้วมันน้ำขุ่นน้ำขุ่นแล้วก็ ปลาโลดบ่ออกพี่น้องปลาลี่หมด ไว้ทริปหน้าเฮาคอยพ้อกันไว้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับทริปนี้ก็สำบายดีพี่น้อง